บ้านคุณบ่มีผักหอมเกียงห้วยอยู่หันมือเด้อล่ะ
เออ
ไอ้บ่ได้หยังดอกหยังดอก
บิด เอาไปใส่ตำกล้วย
น้ำมันไหลไปอยู่
ตักขึ้นมาก็ได้
อย่างรถเกียร์เตี้ยเลย
ตันลงไปไปน้องจับแม่ น้องจับนี่ แต่ไม่ได้เอาขึ้นมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พอก็ช่องรุ้งซ่าพาแซ่บอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ท่าเด มีแนวมากินอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ส้มตำเส้นใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ ดู ส้มตำเส้นใหญ่นะคะ เมนูก็มีปูค่ะ อันนี้ปูนามาอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ปูนานะคะ ฝนตกค่ะทุกคนค่ะ ได้ปูนามามีหอย อันนี้หอยนะคะ บักหอยลุงเอามาผัดใส่น้ำมันหอย ผัดใส่เกลือปรุงรสจ้ะ แมงจี้เหลี่ยมมาอีกแล้ว คลิปนี้แมงจี้เหลี่ยมออกอีกแล้ว ฝนตกแมงจี้เหลี่ยมมาเยอะเลยนะคะ ทุกคนคะ แล้วก็มี ดักแด้นะคะ อันนี้คือดักแด้นะ อันนี้ดักแด้เนาะ มาค่ะทุกคนค่ะ อู้ขาดบ่ได้เด้อขาดบ่ได้เลยเด้อคือขนมจีนค่ะทุกคนค่ะ ขนมจีนขาดบ่ได้เนาะ อันนี้ต้องกินนะคะ ตัวนี้ต้องมีนะ มาค่ะทุกคนค่ะ แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ส้มตำเส้นใหญ่ ส้มตำหลวงพระบางค่ะทุกคนค่ะ แซ่บ อันนี้ดอกข่า ดอกข่าแบบว่าลวก ขอบอก เผ็ดมาก จิ้มหอยก่อนเลยค่ะ อันดับแรก บักหอยเนื้อใหญ่ๆ บักหอยต้มผัก หอยแซ่บ ทุกคน ดักแด้ ดักแด้นะคะ หมาค่อย ขนมจีน บางแข้ง ปูค่ะทุกคนค่ะ ปูนาตัวเมียนะคะ เลิศๆแห้ง ขอเอาขาออกนะคะ เดี๋ยวขาทิ่มเหงือก ปูมัน นี่ค่ะ ปูมันแห้ง เอาปูนานี่กับมันพี่น้องบ่เป็นหนาเกี่ยวเขาปูมัน นึกว่าปูจะไม่มันนะ ปูอ่อนค่ะ อันนี้ส้มผักนะพี่น้อง กับกุ้ง มะเขือเปราะ มะเขืออ่อนแห้ง ใส่มะเขือเหลืองน้ำนะจ๊ะ หอยต้มแซ่บแห้ง หอยแซ่บแห้งพี่น้อง ดักแด้ก็เลิศ อันนี้แมงเหลี่ยมค่ะทุกคนค่ะ อันนี้แมงเหลี่ยม แมงเหลี่ยมไข่สุกโตเลยจ้ะ แมงเหลี่ยมตรงค่ะ ไข่ หอม หอมขี้แมงเหลี่ยมห่วยห่วย แซ่บแซ่บครับ แคบหมู แคบหมูกรอบ แคบหมูเลิศแห้ง ขนมจีนนะคะพริกเป็นร้อยพี่น้อง พริกเป็นสวนพุ่นละ มะเขือเปราะ เฮียนไก่หนทางเสียง รถเสียงล่าแล้วจ้ะ หอยมันมีฝามานำ เงี้ยลุงไก่หนทางเสียงรถแลนไปแลนมากก็สิได้ยินเบิดเนาะ ขออภัย แซ่บ เอา นี่อีปู ทุกคนขายอีปูนี่แบบมันแห้ง ความมันยืนหนึ่งเลยค่ะ เอาขาออกก่อน ตำหลวงพระบางลุงมาเนี่ย เครื่องเต็มค่ะทุกคนค่ะ ขนมจีน มาค่ะ แมงเหลี่ยม มอไซค์เป็นแลนดูนะพี่น้องมอไซค์แลนดูดู อันเอิกมันออกมันหย่ำ ขี้ข้านหย่ำมือเนี่ย ปวดแขว แขวดีๆก็หย่ำเบิดโตเลยค่ะแต่อันนี้แขวบ่ดี ลุงเด็ดเอิกออก แหนมหมู แหนมหมูแซ่บ เข้ากันกับชะอมครับ อร่อย เอ้ยแหนม แหนมบันไพ อันนี้แหนมบันไพเจ้านี่แซ่บแซ่บ เจ้ามักได้แซ่บดีไหมจ๊ะ แหนมหมู เส้นใหญ่สะใจ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ รุ้งซ่าพาแซ่บฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ มื้อนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย